สวัสดีค่ะรับชมข่าวสักครู่ค่ะหลังจากประชาชนทราบข่าวการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงต่างเดินทางมาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ถวายความอาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในขณะเดียวกันยังมีการเตรียมเส้นทางเคลื่อนพระบรมศพในวันพรุ่งนี้ วันนี้จะมีการเชิญฐานพระโกศและพระโกศขึ้นประดิษฐานบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทส่วนวันพรุ่งนี้เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาสำนักพระราชวังจะเปิดให้ข้าราชบริพารและประชาชนเข้าถวายความอาลัยหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง สำหรับการอัญเชิญพระบรมศพออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในเวลา 16 นาฬิกาในส่วนเส้นทางเคลื่อนย้ายพระบรมศพเส้นทางใช้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เลี้ยวซ้ายถนนอังรีดูนังแล้วเลี้ยวขวาออกเส้นถนนพระราม 4 แยกสามย่านเลี้ยวขวาเข้าถนนพญาไทแยกพญาไทเลี้ยวซ้ายเข้าถนนศรีอยุธยาผ่านวัดเป็นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชดำเนินระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร ด้านการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพจะมีการจัดบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวาน 7 วันในระหว่างวันที่ 30-31 ตุลาคม 2568 การแต่งกายเครื่องแบบเต็มยศไว้ทุกข์สายสะพายมหาจักรีผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเต็มยศไว้ทุกข์สายสะพายสูงสุด ปันรสมวาน 15 วันวันที่ 7-8 พฤศจิกายน 2568 การแต่งกายเครื่องแบบเต็มยศไว้ทุกข์สายสะพายมหาจักรีผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเต็มยศไว้ทุกข์สายสะพายสูงสุด ปัญญาสมวาน 50 วันวันที่ 12-13 ธันวาคม 2568 การแต่งกายเครื่องแบบเต็มยศไว้ทุกข์สายสะพายจุลจอมเกล้าผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเต็มยศไว้ทุกข์สายสะพายจุลจอมเกล้าหรือมงกุฎไทย สัตมวาน100 วันวันที่ 31 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์ 2569 การแต่งกายเครื่องแบบเต็มยศไว้ทุกข์สายสะพายจุลจอมเกล้าผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเต็มยศไว้ทุกข์สายสะพายจุลจอมเกล้าหรือมงกุฎไทย บรรยากาศภายในศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของหน่วยงานราชการหลายหน่วยงานได้ร่วมถวายความอาลัยโดยลดธงชาติลงครึ่งเสารวมทั้งจัดเตรียมสถานที่เพื่อเป็นจุดลงนามถวายความอาลัย ให้แก่ประชาชนที่จะเดินทางมาติดต่อราชการเช่นเดียวกับสถานที่ราชการทุกแห่งในแต่ละอำเภอร่วมลดธงครึ่งเสาถวายความอาลัยด้วยเช่นกัน ขณะที่บรรยากาศที่บริเวณลานครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาแม้จะมีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ต่อเนื่องแต่นักท่องเที่ยวและประชาชนส่วนใหญ่ที่ทราบข่าวต่างแต่งกายด้วยชุดสีดำและสีสุภาพเพื่อแสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้านคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ออกประกาศงดการจัดคอนเสิร์ตการกุศลสวนดอกร้อยดวงใจซึ่งจะมีขึ้นในวันนี้เพื่อร่วมไว้ทุกข์ถวายความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อการเสด็จสวรรคตพร้อมกับประชาชนไทยทั่วประเทศ ขณะที่เทศบาลเมืองพิจิตรได้ลดธงชาติลงครึ่งเสาเพื่อแสดงความไว้อาลัยต่อการเสด็จสวรรคตขณะเดียวกันได้ร่วมทำความสะอาดและจัดเตรียมสถานที่บริเวณลานหน้าเสาธงเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการประกอบพิธีถวายความอาลัยทั้งบริเวณภายในสำนักงานเทศบาลเมืองพิจิตรรวมถึงบริเวณกำแพงแห่งความจงรักภักดีด้านหน้าเทศบาลเมืองพิจิตรซึ่งเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สวรรคตกลุ่มจิตรกรที่มีชื่อเสียงจากทั่วจังหวัดพิจิตรได้ร่วมกันวาดพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบรมวงศานุวงศ์ในอิริยาบถต่างๆเพื่อให้ประชาชนชาวพิจิตรได้ร่วมถวายความอาลัยและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ คุณผู้ชมสามารถติดตามสารคดีพระราชกรณียกิจนะคะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะได้ตลอดทั้งวันทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกทางททบ 5แห่งนี้นะคะช่วงนี้หมดเวลาของข่าวแล้วดิฉันโชติรสสมบุญต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ